สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับป้าอออย่างเคยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะบ่ายโมงแล้วค่ะ อีกไม่กี่นาทีป้าออก็เห็นว่ามะม่วงหิมพานต์เนี่ยค่ะ มันแดงแดงมากๆค่ะ แสดงว่ามันแก่จัดแล้วก็แดดมันจัดนะคะ ผลมันถึงแดง อ่าภาษาใต้เขาเรียกว่าพ่นแดงแปรบเลยค่ะ แป๊บพ่นแดงแปรบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลมะม่วงหิมพานต์ของวันนี้นะคะ วันที่สองมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวตามป้าออไปดูเลย แดดสดใสมากเลยค่ะ แดดสดใสมากค่ะ เห็นลูกนี้ไหมคะ ตั้งแต่ป้าออเก็บมาค่ะ ไม่เคยเห็นแดงเท่านี้เลย หรือว่าป้าออรีบเก็บยังไม่ยังไม่แดงอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้แดงสดแดงแดงมากเลย แดงจริงๆ อ่า นี่แมลงมันแทะนะคะ แล้วป้าออก็เก็บซะสิไว้ทำไมล่ะ อืม เราก็จะเก็บแต่ลูกแดงๆแหละวันนี้ค่ะ อ่า เห็นห่างๆอีกลูกหนึ่งแดงมากเลย อ่า เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แดงมากเลยค่ะ มันรับแสงตะวันทางตะวันออกนะคะ เนี่ยแดงแดงมากเลย ปกติไม่เคยเห็นแดงประมาณนี้เลยค่ะ อืม เก็บซะเลย เก็บตรงนี้หน่อย อืม เก็บซะเลย ได้ยินเสียงป้าออนลงถังไหมคะ เก็บซะเลย เนี่ยวันนี้มีแต่ลูกแดงๆค่ะ เมื่อกี้เห็นผีเสื้อมันแอบมาตอมนะคะ ก็เอามันซะเลยจ้ะ ลูกนี้แอบอยู่ แอบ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  เนี่ยแดงมากเลยอะค่ะ แดงมากเลยค่ะ เลยต้องเก็บนะคะ เก็บนะคะ แดงมากเลยค่ะ แดงจริงๆเลยค่ะ ดูสิลูกนี้ก็แอบแดงเนี่ยเนี่ยแอบแดงอยู่ อืม แอบแดงเด็ดซะเลยค่ะ แอบแดงอยู่ลูกเดียว แดดดีมากเลยค่ะ วันนี้แดดดีดีค่ะ มีแต่ลูกแดงๆ แต่กิ่งละลูกกิ่งละลูกนะคะ อันนี้ลูกโตแดงมากเลย เก็บมันเลย อันนี้สามลูกติดดินเลยค่ะ อยู่ติดดินเลย แดงมาก แดงมาก แต่ก็มีรอย เขาเรียกว่ารอยมันกินอะค่ะ รอยมันกิน รอยมันกิน ยอดนี้ก็หลายต้นหน่อยค่ะ เอ้ย หลายลูกหน่อย แดงแดงหลายลูกหน่อยยอดนี้ ตัดกับท้องฟ้าเลยค่ะ อ่า วันนี้ป้าออก็มีอาหารว่างนะคะ มะม่วงหิมพานต์ อาหารว่าง แทนผลไม้เลยค่ะ น่ากินไหมคะ อันนี้ก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ถ้าใครรู้จัก เนี่ยขนาดใหญ่ค่ะ เม็ดใหญ่มากค่ะ นี่ป้าออคัดไว้เป็นเม็ดพันธุ์นะคะ ค่ะ คัดไว้เป็นเม็ดพันธุ์ค่ะ หัวเมจิกอะค่ะ เนี่ยไหวความใหญ่ของหัวก็ขนาดเนี้ยค่ะ ถ้าวัดให้ให้เห็นชัดๆนะคะ ค่ะ ความใหญ่นะคะ มันจะอ้วนกว่า ปากกานะคะ ฝาของปากกาเมจิกอะค่ะ ปากกาเนี่ยนะคะ ค่ะ อ่า อันนี้ก็เมล็ดพันธุ์ที่ป้าออเก็บแล้ว แล้วก็ เด็ดออกมาจากเม็ด แล้วป้าออมาก็ตากแดดนะคะ มาตากแดดนะคะ ตากแดดมันจะได้ไม่เป็นเชื้อราค่ะ อันนี้ไว้เพาะเม็ดพันธุ์ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อป้าออมาได้นะคะ อ่า เป็นพันธุ์ M 23 อะค่ะ ค่ะ เม็ดมันจะดำ เม็ดมันไม่ ไม่ เขาเรียกว่าไม่พองผุดนะคะ เม็ดมันจะคล้ำๆแบบนี้ค่ะ ทุกเม็ดเลยค่ะ พันธุ์ M 23 ผลสีแดงนะคะ ผลสีแดงค่ะ ป้าออเก็บไปก็ตากไปวันละเล็กวันละน้อยนะคะ ก็มีเพื่อนๆคนใดถูกใจ ก็ติดต่อป้าออมานะคะ เพาะไว้ในกระถางข้างบ้านไว้กินยอดก็อร่อยค่ะ ไว้เป็นไม้ประดับก็สวยงามดีค่ะ